สวัสดีค่ะ สเตฟานไนค่ะ ไม่เจอกันนานเลย ก็แอบมาไลฟ์สดบนดาดฟ้า <laughs> นะ ตอนนี้มาพามาชมไมโครฟูลมูนนะคะ วันนี้วันที่ 18 มกราคม 2565 และข้างหลังนี้ก็คือ เนี่ยนะเนี่ย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมที่อยู่บนนิ้ว ของสเตฟานไนนี่ก็คือจุดเล็กๆ เอ๊ะ อันนี้ โอเค ก็คือดวงจันทร์เต็มดวงที่ไกลโลกที่สุดนะคะ ที่เราเรียกว่าไมโครฟูลมูนนี่เองในวันที่ 18 มกราคม 2565 นั่นเอง ซึ่งก็วันนี้ก็เวลาประมาณ 6:40 ละนะคะ ดวงจันทร์ก็เริ่มลอยขึ้นนะ แล้วก็จะมาดูมาชมบรรยากาศบนดาดฟ้า เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ รอบๆนะคะ อันนี้เป็นยามค่ำของกรุงเทพมหานครนะคะ อันนี้ถ่ายที่ดาดฟ้าตึกที่อยู่แถวแถวบางแคนะ โอ้ดวงจันทร์สวยมากเลย ซึ่งดวงกลมนะ แล้วก็เป็นสีออกส้มๆแดงๆเหมือนส้มนะ ซึ่ง เขาก็ฮือฮากันเพราะว่ามันเป็นพระจันทร์เต็มดวงแบบ ไกลโลก ปกติเราจะเห็นดวงจันทร์แบบใกล้โลกใช่ไหมดวงมันจะโตๆ อันนี้เป็นไมโครฟูลมูนคือมันไกลมากที่สุด น่าจะที่สุดในปี 65 นะ รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คือบรรยากาศก็สวยงาม <laughs> นะ สวัสดีนะคะ ท่านที่มาชมนะ สวัสดีคุณเต้ดีเห็นไหม พามาชมแสงสีกรุงเทพยามค่ำคืน หลังจากไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว <laughs> สเปนไนก็คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ ไมโครฟูลมูนดวงจันทร์ที่ เล็ก เอ้ยไม่ใช่เล็ก <laughs> ดวงจันทร์เต็มดวงที่ไกลที่สุด ไกลที่สุดนะ เท่าที่เคยมีมา ในปี 65 น่าจะที่สุดแล้วล่ะ <laughs> นะ วันนี้ฟ้าใสนะ สวยใช่ไหมคุณเต้ คือฟ้าใสมากแล้วก็แบบว่าเหมาะกับการชมวิวชมจันทร์มากเลย แล้วก็รู้สึกว่า บรรยากาศ อะไรอะไรหลายๆอย่างในประเทศเราก็เริ่มดีขึ้นนะคะ หลังจากผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน ความวุ่นวาย หลายสิ่งหลายอย่างแล้วเนี่ย ประเทศไทยก็เริ่มเข้าสู่ความสุขสงบแล้วล่ะ <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า เรา ในฐานะที่พอจะดูดวงเป็นเขาบ้างก็เห็นแล้วว่าดวงเมืองก็เริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็ ผู้คนก็เริ่มออกมาใช้ชีวิตกันได้ตามปกติแต่ถึงแม้ว่าจะมีโอมิครอนอะไรมาก็ถือว่ารับมือได้นะไม่ถึงกับน่ากลัวมากเหมือนคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็พามาดูสั้นๆนะคะทักทายสั้นๆยังไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมาย นะเอาไว้ให้แบบว่าออกนอกบ้านได้จริงจังก่อนแล้วจะพาเที่ยว <laughs> นะคะก็คิดถึงกันหลายคนก็ถามว่าไม่ทำคอนเทนต์แล้วเหรอโอ้โหบอกคือช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย เอาแบล็กมาหน่อย นะคะ <laughs> ก็จะมืดๆอย่างนี้เพราะว่าบนดาดฟ้าไม่มีไฟ <laughs> นะก็จะ <laughs> หน้ามืดๆหม่นๆนิดนึงนะ ขอถ่ายรูปคู่กับดวงจันทร์สักหน่อยไปไหนแล้ววะ <laughs> อ่ะโอเคโอเคอ๋อนี่แหละ นะคะ ขอบคุณมากสำหรับหัวใจนะยังคิดถึงกันอยู่นะคะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวสำหรับทุกท่านที่ติดตาม YouTube Stephan Nai ก็เช่นกันนะคะขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาทักทายกันอยู่เสมอ <laughs> นะคะก็ค่ะนี่แหละพามาดูมันเล็กจริงๆนะ เล็กจิ๋ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำท่าทำทางทำท่าทำทางหยิบดวงจันทร์นะหยิบดวงจันทร์ <laughs> นะ ก็ แล้วก็ไม่มีหมอกควันไม่มีอะไรบดบังเลยถือว่าแจ่มมากนะจริงๆจริงๆหลังคาตึกนี่น่าทำ rooftop ที่แบบว่านั่งทานข้าวทานอะไรนะทำได้อยู่นะ <laughs> มันโล่งๆดี <laughs> นะแต่ว่า ดึกมากเนี่ยข้างบนนี้มันไม่มีไฟมันก็ อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวมีแขกไม่ได้รับเชิญมาเดินด้วย <laughs> แต่รุ่นนี้ไม่กลัวแล้วล่ะ <laughs> รุ่นนี้ไม่กลัวแล้วรุ่นนี้เป็นเพื่อนกัน <laughs> ลมก็เย็นพอสมควรเริ่มมียุงแล้วนะเริ่มมียุงมีอะไรอย่างนี้ คิดถึงนะคะคิดถึงหลายคน นะคิดถึงกัน อ่ะให้ดูดวงจันทร์อีกสักหน่อยอ่ะสวย กำลังสวยและกำลังช้อนตัวขึ้น สู่ฟากฟ้า คือเราขึ้นมาไวนิดนึงเพราะว่า คราวที่แล้วมาแล้วเมฆมันบังหมดเลยแล้วก็รู้สึกเฟลเนาะ ที่ไอ้คราวที่แล้วที่มันเป็นแบบว่าพระจันทร์เพ็ญอะ คราวนี้ก็เลยอยากเห็นแต่วันก็เลยรีบขึ้นมาแต่วันเลย <laughs> นะคะ ลมเย็นอากาศกำลังดี <laughs> นะคะ ก็ คิดว่าน่าจะออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ อาจจะมีจุดหมายปลายทางหลายที่อยู่ที่จะไปต่อจากนี้นะอาจจะเป็นทางภาคใต้คือนครศรีธรรมราช เรามีงานที่ดีลเอาไว้ จะต้องลงไปทำที่นั่นแล้วก็ ที่ปากช่องแล้วก็ยังไม่ทิ้งนะ เพราะว่าปากช่องเนี้ยเรา ไปดูที่ไว้หลายที่ว่าจะทำโครงการจัดสรร เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะพาเที่ยวพาไปกินของอร่อยพาไป นู่นนี่นั่นอะไรตามสไตล์ของ Stephan Nai นะคะ <laughs> โอเควันนี้เท่านี้ก่อนเนาะยุงเริ่มกัด <laughs> บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ